เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าขานนะครับเรื่องราวของคนไทยที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์วรตม์ โชติพิทยสุนนท์ในฐานะโฆษกกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าขานนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะ มอบแก้วน้ำเป็นชุดนะครับชื่อว่าชุดโซเชียลแบงค์จากธนาคารออมสินจำนวน1ชุดด้วยกันให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS นั้นพิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ชุด1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนซึ่งจะ ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.96 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ 2.30 ต่อปีทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนนะครับซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.96 ต่อปีนะครับซึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ 2.30 ต่อปีนี่เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนซึ่งธนาคารออมสินให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.96 เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเอาอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเทียบกับเงินฝากประจำจะได้ดอกเบี้ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนนะครับโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนนั้นธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.66 ต่อปีนะครับซึ่งถ้าหากว่าเอาไปเทียบกับเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ 1.95 ต่อปีนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.96 ต่อปี แต่ถ้าเกิดไปเทียบกับเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ 2.30 ต่อปีนะครับผู้ฝากสามารถฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะได้รับดอกเบี้ยเมื่อได้รับดอกเบี้ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับส่วนการเปิดบัญชีก็เปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทขึ้นไปสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่ 30 ธันวาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินครับขอมอบความพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกับสลากออมสิน2ปีซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบสลากดิจิตอลนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลรวมทั้งสิ้น80ล้านบาทครับโดยแบ่งเป็นรางวัลที่1มูลค่า30ล้านบาทนะครับรางวัลที่1จะมีสิทธิ์ที่จะถูกทั้งหมด24งวดด้วยกัน และนอกจากนี้ครับใน ท่านผู้ฟังที่ ยังมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลพิเศษมูลค่า50ล้านบาทนะครับสำหรับผู้ที่ฝากสลากออมสิน2ปี ในช่วงระหว่างวันที่2ธันวาคมจนถึงวันที่31มกราคมนี้นะครับ และนอกจากนี้ครับหากฝากครบกำหนดเวลาของสลากยังมีสิทธิ์ได้รับดอกเบี้ยอีกหน่วยละ1บาท20สตางค์นะครับซึ่งดอกเบี้ยและเงินรางวัลนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็ออมผ่านธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าจะออมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ สำนักงานกสทช.ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ได้ ดำเนินโครงการความร่วมมือทางวิชาการนะครับเพื่อทำการศึกษาแล้วก็จัดทำข้อเสนอแนะ ในการส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีรูปแบบใหม่ในระบบนิเวศโลกเสมือนจริงเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม สำหรับการส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเพื่อรองรับระบบนิเวศโลกเสมือนจริงนะครับเมื่อพิจารณาในมิติความพร้อมด้าน Ecosystem จากกลุ่มเทคโนโลยีที่รองรับการใช้งาน Metaverse และก็เทคโนโลยีเสมือนหรือว่า Reality Technology ที่มีความพร้อมในงานปัจจุบันผ่านโครงการ2โครงการด้วยกันนะครับคือโครงการการเรียนการสอนด้านกายวิภาคศาสตร์ และการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองโดยได้มีการประสานความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมในการทดลองการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเสมือนหรือว่า Reality Technology ของโครงการทั้ง2โครงการดังกล่าวนะครับคือโครงการ Metaverse in Clinical Anatomy โดยการทดลองจะใช้เทคโนโลยี XR Rendering with 5G and Cloud และก็โครงการ Virtual Reality for Palliative Care นะครับโดยการพัฒนาสื่อสร้างสรรค์การใช้สื่อธรรมะ VR 360 สำหรับผู้ป่วยประคับประคองระยะสุดท้ายนะครับการสร้างระบบนิเวศโลกเสมือนจริงต้องอาศัยความร่วมมือของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งในภาคโทรคมนาคมและภาคส่วนที่ประยุกต์ใช้งานรวมทั้งบริษัทเทคโนโลยีและก็หน่วยงานที่กำกับดูแลที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันออกแบบและพัฒนาโดยความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆจะเป็นตัวอย่างของการนำเอาความเชี่ยวชาญของภาคส่วนเพื่อร่วมพัฒนานวัตกรรมและหวังว่าจะมีความร่วมมือกับภาคส่วนอื่นๆยิ่งขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าขาน เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับนายแพทย์วรตม์โชติพิทยสุนนท์นะครับโฆษกกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องราวของคนไทยที่ป่วยเป็นปัญหาสุขภาพจิตที่มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับเกิดอะไรขึ้นกับคนไทยครับหรือว่าเป็นเรื่องปกติครับคุณหมอ
การเพิ่มขึ้นของปัญหาด้านสุขภาพจิตเนี่ยต้องบอกว่า ทั่วโลกนะครับคืออย่างนี้
ทั่วโลก
ตั้งแต่ปี 1900 ปีคริสตศักราช 1990 เป็นต้นมาเนี่ย
ครับ
ปัญหาด้านสุขภาพจิต เป็นปัญหาเดียวที่ไม่เคย ปักหัวลงเลยนะครับปัญหาสุขภาพอื่นเนี่ยยังมีลงบ้างยังมีขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละปี
ทางกายอะไรฮะคุณหมอ
แต่ว่า ใช่ครับปัญหาทางกายต่างๆแต่ปัญหาสุขภาพจิตเนี่ย33
ครับ
ปีเนี่ยตัวเลขสูงขึ้นเรื่อยๆทุกๆปี
อืม
นะครับ อันนี้ในทั่วโลกในประเทศไทยก็เหมือนกันครับเพราะว่าเราคิดว่า
ฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่า1 ใน 10ของประชากรเนี่ยมีปัญหาด้านสุขภาพจิตตอนนี้อยู่ที่สักประมาณ1 ใน 7ถึง1 ใน 8ละ
ครับ
ที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตก็คือ เฉลี่ยเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ10 ล้านคน
ครับ
นะครับที่ตัวเลขที่คาดการณ์ในประเทศไทยนะทั่วโลกเนี่ยประมาณ1,000 ล้านคนนะครับประเทศไทยเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะมีสักประมาณ10
ฮะ
ล้านคนที่ป่วยด้านสุขภาพจิตแล้วก็
อืม
ทั้ง การเข้าถึงบริการก็มากขึ้น
ครับ
ค่อยๆมากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้เห็นสะท้อนตัวเลขออกมาว่า
ครับ
ตัวเลขการเจ็บป่วยที่เข้ามา อยู่ในระบบของเราเนี่ยก็เลยมีตัวเลขที่สูงขึ้นตามไปด้วยครับ
ครับครับเส้นแบ่งคืออะไรฮะระหว่างคำว่าสุขภาพจิตปกติกับมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยคุณหมอ
ป่วยกับไม่ป่วยครับแยกกันที่
ป่วยกับไม่ป่วย
ใช่ครับป่วยกับไม่ป่วยเนี่ยแยกกันตรงที่คนที่ ป่วยเนี่ยก็จะมี ผลกระทบต่อเรื่องศักยภาพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
เรียนการทำงานนะครับการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการมีความสัมพันธ์กับผู้อื่น นะครับ คือปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยบางครั้งแยกยากเนาะนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์
ใช่ใช่ใช่ ฮะฮะ
นะครับบางคนครั้งตั้งคำถามว่าเอ้ยฉันเศร้าฉันนั่งร้องไห้นี้ฉันป่วยหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิด ใช้เกณฑ์ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับคือคุณจะมีอารมณ์ก็ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับในช่วงสั้นๆนะเรา
อืมอืม เป็นธรรมชาติของมนุษย์ไหมฮะคุณหมออารมณ์
มีเศร้าได้เสียใจ มนุษย์ต้องเศร้าครับรถติดก็เศร้าครับ
ใช่ไหมฮะ มันต้องมีบ้างอืม
ใช่ครับรถติดก็เศร้า ปีใหม่แล้วคนอื่นไปเที่ยวกันเราไม่เห็นมีใครชวนไปเที่ยวเลยก็เศร้านะครับ
เราก็เศร้า
ทุกอย่างมันเศร้าได้เพียงแต่ว่าพอเหตุการณ์มันจบลงไปตัวกระตุ้นมันจบลงไปเราสามารถกลับมาใช้ชีวิตกลับมาทำงานได้ตามปกติอย่างนี้ไม่เรียกว่าป่วย
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่
อ๋อ
ตัวต้นกำเนิดแห่งความเศร้าหายไปแล้ว
อืม
แล้วต้นกำเนิดความเศร้านั้นไม่ใช่การสูญเสียอย่างยิ่งยวดยกตัวอย่างเช่นการที่ครอบครัวเสียชีวิต
ครับ
นะครับหรือการที่เกิดปัญหาอย่างรุนแรงมากๆในชีวิตนะฮะ ก็เป็นการสูญเสียเล็กๆน้อยๆแล้วผลกระทบมันรุนแรงมากๆจนทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแบบนั้นอาจจะต้องเริ่มสงสัยนะครับว่า
ฮะ อืม
เอ๊ะอาจจะมีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่าครับผม
ครับ อย่างนี้เนี่ยแสดงว่า เส้นแบ่งแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันดิฮะคุณหมอฮะ
ครับจริงๆจริงๆ ต้องดูศักยภาพเดิมด้วยครับ
ครับ
คือถ้าเกิดคนเดิมเนี่ยไม่ได้เรียนไม่ได้ทำงานอะไรเลยบางครั้งก็บอกเลยตรงๆว่าแยกยากพอสมควร
แยกยาก
เช่นบางคนอาจจะไม่มีความสัมพันธ์กับคนอื่นเลยอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
พอมาหาวินิจฉัยกับหมอหมอก็อาจจะใช้เกณฑ์ตรงนี้ค่อนข้างลำบากนะ
ครับ
มันแยกยาก มันเลยทำให้ เราอาจจะเจอในแบบทดสอบหรือในอินเทอร์เน็ตเนี้ยมีคนเข้าไปทำแบบทดสอบโรคซึมเศร้าเยอะสมมติว่าเราเข้าไป Google เนี่ยนะครับเราเจอแบบทดสอบโรคซึมเศร้า
อืม ผมเคยทำนะรู้สึก
9 ข้อนะฮะใช่ไหมครับหลายคนผมเชื่อว่าเคยทำหรือว่าแบบทดสอบความเครียดเนี่ย5 ข้อ
ฮะ ใช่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  ครับ
มีคนเข้าไปทำเยอะแยะแต่ว่าพอไปตรวจวินิจฉัยจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าจริงๆคุณไม่ได้ป่วยนะคุณอาจจะแค่เครียดเยอะแต่ว่าไม่ถึงขั้นป่วยโรคทางจิตเวชเพราะเรื่องโรคทางจิตเวชจริงๆเนี่ยมันค่อนข้าง
อ๋อ
มีรายละเอียดเยอะแล้วมันมีความจำเพาะเจาะจงเยอะมันไม่สามารถใช่แค่ว่า อ่านตามข้อนี้ก็ติ๊ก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 เราบอกได้เลยว่าตัวเองป่วยไม่ป่วยนะครับมันแค่ได้ประเมินคัดกรองเบื้องต้นแต่การวินิจฉัยจริงๆเนี่ยว่าใครป่วยไม่ป่วยเนี่ยจะต้องอาศัยการซักประวัติการตรวจสภาพทางจิต
ครับ
ที่ละเอียดละเอียดมากๆนะครับจากจิตแพทย์แล้วถึง
อืม
จะทราบได้ครับว่าท่านป่วยจริงหรือว่าท่านอาจจะมีภาวะบางอย่างที่อาจจะดูคล้ายอาการป่วยครับ
อ่า ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเป็นการคัดกรองเบื้องต้นก่อนแต่ว่าอย่าเพิ่งไปอะไรมากมายนะถูกไหมคุณหมอฮะ
ใช่ครับก็การคัดกรองกลาง
ลองทำดูก่อนอืม
เป็นสิ่งที่สำคัญครับคือเราคัดกรองเพื่อให้เรารู้เบื้องต้นว่าฉันอาจจะมีความเสี่ยง
ฮะอาจจะ
นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าใช่อาจจะซึ่งมันก็จะเป็นตัวบอกครับว่าคือถ้าเกิดคัดกรองแล้วไม่เสี่ยงโอเคก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าคัดกรองแล้วเสี่ยงเนี่ยอาจจะต้องเริ่มหันมาสนใจเรื่องนี้มากขึ้นเริ่มไปปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญมากขึ้นการคัดกรองมันถูกเรียกว่าคัดกรองเพราะว่ามันทำได้แค่เป็นเหมือนตะแกรง
ครับ อ๋อ ครับ
ใหญ่ๆเฉยๆครับตะแกรงเนี่ยมันก็มีรูของมันเนาะมันไม่สามารถกรองละเอียดได้การกรองละเอียดอาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญมาดูเพื่อให้มีการกรองที่ละเอียดมากขึ้นเพื่อรับรู้ว่า
ครับ
ตกลงป่วยไม่ป่วยนะครับ
อ่ะทีนี้ เวลาเราทำแบบสอบถามเนี่ยต้องไม่โกหกตัวเองด้วยใช่ไหม
การทำแบบทดสอบเนี่ยมันยากอย่างหนึ่งครับคือเราเองบางทีบอกว่าอุ๊ยฉันป่วยแน่ๆเลย การทำแบบทดสอบเลยเนี่ยมันก็จะทำแล้วก็บางครั้งก็รู้สึกว่าแบบฉันป่วยนั่นแหละนะครับ
ไม่มั้งอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยคือฉันป่วยนั่นแหละหรือบางทีก็บอกว่าฉันไม่น่าป่วยหรอกเนี่ยครับคือมันมีควา
อ๋อมันเป็นตามอารมณ์ด้วยดิฮะงั้น
มไบแอสอยู่มันมีความอคติกับการทำแบบทดสอบอยู่นะครับอย่างเช่นถ้าหมอบอกโรคซึมเศร้าก็ได้นะครับโรคซึมเศร้าเนี่ยบอกว่าอาการซึมเศร้าคุณเนี่ยมันต้องเป็นทั้งวันทุกวันตลอด2สัปดาห์นะ
อ๋อ ครับครับครับ อ่าครับ ครับ
แต่บางทีเนี่ยเราไปอ่านแบบทดสอบเนี่ยแล้วก็ไม่ได้อ่านประโยคนั้น ว่าต้องเป็นทั้งวันทุกวัน
ทั้งวันทุกวัน
หรือว่าการที่ บางทีเรารู้สึกว่าฉันเป็น 2-3 ชั่วโมงเนี่ยฉันก็ทั้งวันของฉันแล้วล่ะนะฉันป่วยแน่ๆเลยฉันเป็นโรคซึมเศร้าแน่ๆเลยตรงเนี้ย บางทีคนที่ตอบอะครับมันจะมีการที่ความคิดอาจจะความจำอาจจะไม่ตรงไปตรงมา การที่ไปเจอจิตแพทย์เขาจะถามเช่นเช้าวันนี้เป็นยังไงคุณ กินข้าวมาตอนเช้าตอนกินข้าวคุณอารมณ์รู้สึกเป็นยังไงโอ้ฉันก็กินข้าวปกติไม่ได้เศร้ามาเศร้าเอาตอนเที่ยงตอนเจอเพื่อนร่วมงานกลับมาตอนเย็นฉันก็ออกไปปาร์ตี้กับเพื่อน
อืม กับ
ฉันรู้สึกเศร้าๆนะแต่ฉันออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนแบบนี้ก็อาจจะดูไม่ใช่ละ นะครับคือจิตแพทย์ก็จะพอแยกได้ว่าแบบไหนที่เศร้า
ฮะ
แต่ถ้าเกิดมาบอกเลยว่าตอนเช้าตื่นมาฉันกินข้าวกับน้ำตาตอนเที่ยงฉันก็กินข้าวกับน้ำตาตอนเย็นเนี่ยฉันไม่กินข้าวเลยเพราะกินไม่ลงตอนกลางคืนนอนไม่หลับอ่ะอย่างเงี้ย
อ่า
หมอก็จะบอกแล้วว่าเป็นไปได้นะว่าอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆ
เออมันต่างกันตรงนี้แหละ อืม
ครับแต่ว่าพอไปประเมินเนี่ยถ้าประเมินเองอะบางทีเราก็คนที่บอกว่าฉันไม่อยากป่วยโรคซึมเศร้านะถ้าเกิดป่วยโรคซึมเศร้าเดี๋ยวหาว่าฉันป่วยเป็นโรคทางจิตเวชเดี๋ยวมีคนไม่ยอมรับ ทั้งที่ฉันกินข้าวต่างน้ำตาทุก
อ๋อ
กินน้ำตาต่างข้าวอยู่ทุกมื้ออะไรเงี้ยฉันก็อาจจะปฏิเสธว่าฉันไม่ป่วยหรอกนะครับแล้วก็ติดไปเองแต่ว่า
กับ
ถ้าเกิดไปเจอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยยังไงก็ ผู้เชี่ยวชาญก็จะช่วยแนะนำว่าแบบไหนคืออาการเจ็บป่วยครับ
อืม อย่างนั้นดีกว่านะฮะเอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำแบบคัดกรองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วยังมีอารมณ์ภายในรู้สึกอยู่ก็ควรจะไปคุยกับหมอหรืออย่างนี้ได้ไหมครับคุณหมอครับว่า จะมีสายด่วนกรมสุขภาพจิตใช่ไหมถ้าเกิดจำไม่ผิด
ใช่ครับแต่เรื่องกรมสุขภาพจิตครับคือ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะจะไปคุยแบบตัวต่อตัวกับจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยานะครับซึ่งจริงๆอ่ะ
ใช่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  ครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนละคนก็พร้อมมากขึ้นลองไปอ่านรีวิวตามอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ฮะ
เราก็ไม่ได้น่ากลัวเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดคนไม่พร้อมจริงๆเนี่ยการโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตหมายเลขโทรศัพท์1323นะครับกด4ตัวนะครับ 1323โทรได้ฟรีตลอด24ชั่วโมงเนี่ยอันเนี้ยก็สามารถโทรมาปรึกษาขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเบื้องต้นก่อนได้เลยนะครับว่าอาการเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะครับบ้านอยู่แถวนี้จะรักษาที่ไหนดีไปติดต่อที่ไหนดีควรจะเริ่มทำอย่างไรหรือว่าเราเองอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ป่วยอาจจะมีคนสมาชิกในครอบครัวที่ป่วยนะครับแล้วเราต้องการคำแนะนำว่าจะคุยกับเขายังไงดีจะบอกเขายังไงว่าเขาสงสัยป่วยนะ
ครับ ก็ได้อืม ครับ ครับ อ่า โอ้เนี่ยโจทย์
ครับอันนี้ก็สามารถ อันนี้ก็สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเบื้องต้นก่อนได้เลยครับเขาจะให้คำแนะนำว่าคุณจะต้องทำยังไงบ้าง1
ครับ
2 3 4ในการที่จะไปช่วยดูแลอาการคนในครอบครัว
อืมครับพูดง่ายว่าเป็นการให้คำแนะนำเบื้องต้นซึ่งแน่นอนว่าคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับการปรึกษาหมอโดยเฉพาะหมอทางด้านจิตเวชเนี่ย ควรจะต้องคุยก่อนไหมฮะคุณหมอฮะ
ครับ จริงๆไม่ได้จำเป็นทุกรายว่าต้องโทรไปสายด่วนสุขภาพจิตนะครับ
ใช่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 คือบางรายถ้าพร้อมก็ไปเลยไม่เป็นไรอืม
คือ ยิ่งพร้อมไปเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีคือ
ยิ่งดีอืม
หลายคนจะคิดว่า ต้องป่วยฉันต้องป่วยก่อนฉันถึงต้องไปหาหมอถ้าฉันไม่ป่วยไปถึงปุ๊บหมอจะด่าฉันทันทีว่าฉันไม่ป่วยแล้วฉันมาทำไมอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ
เลยฮะมีคนเชื่อกันด้วยฮะ
ใช่ ไม่คุณหมอจิตเวชเนี่ยคุณหมอจิตแพทย์ทั้งหลายเนี่ยเขาไม่ได้จะมาโกรธคุณหรือเขาจะมาต่อว่าคุณนะครับถ้าเกิดเขาไม่ป่วยเขาก็ยินดีกับคุณด้วยที่คุณไม่ป่วยแต่ว่า
ครับ เน้นการป้องกัน
ถ้าเกิดมันมีความใช่ถ้ามันมีความทุกข์ใจเนี่ยการมาเบื้องต้นก่อนจะเจ็บป่วยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากหมอจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวคุณมากๆที่คุณมาก่อนที่คุณจะเจ็บป่วยอย่างรุนแรงถ้าเกิดคุณมาด้วยอาการแบบโอ้โหพูดคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ
ครับ ฮะ โอ้อันนั้นหนักเลย
อย่างรุนแรงแล้วแล้วเริ่มไปทำลายความเสียหายกับตัวเองทำร้ายตัวเองอย่างรุนแรงทำร้ายคนอื่นอย่างรุนแรงทำลายข้าวของไปเกิดคดีความต่างๆอันนี้หมอไม่ค่อยสบายใจนะครับคือรักษานั่นแหละแต่ว่าคือมารักษาตอนนั้นเนี่ย
ครับ
สบายใจน้อยกว่าตอนที่คุณมาตั้งแต่คุณรู้สึกว่าฉันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหมอถามได้ไหมว่าฉันไม่อยากกลัวป่วยโรคทางจิตเวชเนี่ยช่วยแนะนำได้ไหมอันนั้นหมอจะรู้สึก
ฮะ อืม
happy มากๆ
อืมสบายใจกว่า นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ใครป่วยอะครับ
อ่าใช่ใช่
การเจ็บป่วยครั้งหนึ่งเนี่ยมันสูญเสียเยอะเนาะบางคนเนี่ยทำงานอยู่แล้วก็ไปเจ็บป่วยกำลังจะเลื่อนขั้นจะกลายเป็นหัวหน้ากลายเป็นว่า
ครับ
ก็อาจจะไม่ถูกพิจารณาให้เลื่อนขั้นบางคนเด็กเกรดดีมาโดยตลอดนะครับแล้วมาเสียเกรดเอาตอนท้ายๆเนี่ยแบบก่อนที่จะสอบเข้าอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับผม
ฮะ อืมครับอ่ะเอาเป็นว่าก็ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยก็คงจะเป็นการดีอย่างน้อยก็เป็นการเริ่มต้นก่อนนะคุณหมอส่วนขั้นตอนในการรักษาอะไรก็ว่ากันไปตามนั้น แนวโน้มเนี่ยคุณหมอครับหลังจากที่เราพูดง่ายว่ามีผู้คนเข้าใจในเรื่องของ จิตเวชมากขึ้นแล้วเนี่ยเขาเข้าหาง่ายขึ้น แล้วโอกาสที่จะมีปริมาณคนไข้ลดลงเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะคุณหมอ
เป็นไปไม่ได้ครับนะฮะอันนี้ยืนยันเลยครับเป็นไปไม่ได้ที่คนไข้จะจำนวนน้อยลงในประเทศไทยนะครับคือในช่วง6ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้เลยนะ ครับ
นะครับตัวเลขคนไข้เพิ่มขึ้นมาประมาณ1ล้านคน
กับ
นะครับใน6ปีนะครับ
6 ปี1 ล้านเลย
เยอะมากๆ
โอ้โห
ใช่ครับ6 ปีจำนวนคนไข้เพิ่มมาประมา
ตกปีนึงนี่เกือบ 200,000 นะอืม
ณ1ล้านคนที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากตัวเลขเดิมแล้วก็
ฮะฮะ
ตัวเลขนี้ก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับเรา
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขเองก็ต้องมีการผลิตบุคลากรให้เพียงพอต่อความต้องการนะครับแต่เรายังเชื่อว่ามีคนอีกกว่าครึ่งหนึ่งที่ยังไม่เข้าถึงบริการด้านการรักษานะครับว่าอาจจะจากความเชื่ออาจจะจากรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่เป็นอะไรอาจจะรู้สึกการตีตราของการที่มาแล้วรู้สึกว่าฉันไม่อยากป่วยไม่อยากถูก
อืม อืม
มีประวัติใน เป็นผู้ป่วยจิตเวชอย่างเงี้ยนะครับบางคนอาจจะรู้สึกถูกตีตราก็เลย
ครับ
ยังไม่มาทั้งนี้จริงๆเนี่ยประวัติจิตเวชเป็นหนึ่งในประวัติ
ไม่มา
ที่ โอ้เก็บได้เป็นความลับมากที่สุดเลยนะครับเพราะเรื่องนี้บุคลากรในตรงนี้ดูว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะครับเราไม่ต้องการให้ใครถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม ฮะ
ก็ ถ้าใครที่ยังรู้สึกว่าจำเป็นต้องได้รับการรักษาเนี่ยก็สามารถมาได้เลยครับสามารถมาได้เลย
ครับ อย่างนั้นดีกว่านะครับไปพบแพทย์ได้เลยนะครับพบจิตจำเป็นไหมคุณหมอว่าเราจะต้องไปพบแพทย์ชั่วแพทย์เขาเรียกอะไรแพทย์ทั่วไปก่อนใช่ไหมแพทย์ที่ตรวจรักษาทั่วไปก่อนไหม
ใช่ จริงๆไม่จำเป็นครับคือ
ไม่จำเป็นอืม
อย่างนี้ครับ ในจังหวัดที่ไกลๆมากๆหรือว่าในอำเภอเนี่ยบางทีเนี่ยไปติดต่อในโรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ยเขาอาจจะไม่มีจิตแพทย์
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งอาจจะไปเจอหมอทั่วไปก่อน
ครับครับ
นะครับแล้วหมอทั่วไปเขา โรคทางจิตเวชเนี่ยเขารักษาไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาก็จะส่ง
ครับ
ไปทำใบส่งตัวส่งไปให้คุณยังโรงพยาบาลเฉพาะทางนะครับ
อ๋อส่งต่ออ๋อ
ถ้ามันส่งต่อตามระบบเนี่ยมันก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะไม่มีปัญหามากนะครับก็ใน ก็พอสามารถจ่ายในเรทในเรทของภาครัฐได้นะครับจะตรงมาที่โรงพยาบาลจิตเวชเลยจริงๆก็สามารถทำได้
ครับ ครับ
นะครับโรงพยาบาลจิตเวชเลยหรือโรงพยาบาลประจำจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยปัจจุบันก็มีจิตแพทย์ครบทุกโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ครับ
นะครับโรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยมี ของกรมสุขภาพจิตเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด20แห่งทั่วประเทศเอา ทุกคนรู้จักดีครับโรงพยาบาลศรีธัญญาโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะครับ
อันนี้เฉพาะทางเลยนี่ฮะคุณหมอ
ก็คือเฉพาะทางสามารถมาได้เลยครับ
อ๋อครับครับ
ซึ่งก็มาในครั้งแรก2ครั้งแรกก่อนระหว่างยังไม่มีใบส่งตัวก็สามารถมาได้ครับแล้วก็
ครับ
ให้โรงพยาบาลต้นสังกัดเขาทำเรื่องส่งตัวเพื่อมารักษาต่อก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ
อืมครับแต่สำคัญที่สุดนี่คือว่าเราจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าควรจะไปพบแพทย์ได้หรือยังถ้าเป็นแค่ความเครียดธรรมดาเนี่ยไปพบได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ด้วย
นะมันไม่มีข้อห้ามใดๆเลยครับที่ว่า
อืมอืมอืม
คือแค่เรารู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกจัดการตัวเองไม่ได้สามารถมาพบแพทย์ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราเองก็อยากสงวนแพทย์ไว้กับผู้ที่อาการหนักนะครับก็ต้องบอกว่ามีคนที่มีอาการเจ็บป่วยรุนแรงมากเรื่อยๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
ถ้าเกิดรักษามีความเครียดแล้วลองจัดการด้วยตัวเองเบื้องต้นก่อนนะครับลองหาสาเหตุว่าอะไรทำให้เกิดความเครียดของคุณ
ครับ ครับ
แล้วก็พยายามตัดมันออกอะไรที่พอจะช่วยแบ่งเบาความเครียดให้คุณเบาลงได้
ครับ
ก็พยายามเสริมมันเข้าไปจัดการความเครียดด้วยเบื้องต้นพูดคุยกับคนรอบข้างเท่านี้มันก็จะช่วยจัดการตัวเองเบื้องต้นแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะมารอคิวการเจอหมอแต่สุดท้ายถ้ารู้สึกจัดการแล้วไม่ไหวการมาเจอแพทย์ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นครับ
อืม ไม่ไหว ก็ได้เอาเป็นว่าเบื้องต้นก็ถ้าเกิดจัดการตัวเองได้ก็ดีคุณหมอมีคำแนะนำตรงนี้ไหมฮะ
ครับก็หมั่นสำรวจอารมณ์ตัวเองบ่อยๆความคิดพฤติกรรมตัวเองบ่อยๆครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าเกิดรู้สึกว่าอารมณ์ความคิดพฤติกรรมตัวเองเปลี่ยนแปลงไปประกอบกับการทำงานการใช้ชีวิตเรามีความเปลี่ยนแปลงไปด้วยก็จะเป็นสัญญาณเตือนครับว่าเราจะต้องจัดการเรื่องปัญหาด้านสุขภาพจิตเราแล้วนะครับ
ครับ
แม้บางทีมันมองไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันไม่มีอยู่จริงนะครับแล้วมันก็รบกวนชีวิตของเราทุกคนได้อย่างมากด้วยอย่าปล่อยให้ตัวเองป่วยจนอาการรุนแรงครับจนเกิดความเสียหายครับ
อืม
ประเมินตัวเองจัดการตัวเองตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็มีความช่วยเหลือผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่สายด่วนสุขภาพจิตแล้วก็คุณหมอนักจิตวิทยาที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ครับ
ครับครับคนรอบข้างนะครับคุณหมอครับ
คนรอบข้างสำคัญมากครับคนรอบข้างก็ถ้าเกิด มีคนรอบข้างใกล้ชิดที่คอยเข้าใจก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับถ้าเกิด ใคร ที่ตัวเองจัดการตัวเองได้แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันความรู้สึกดีๆการเอาใจใส่ความห่วงใยการรับฟัง ให้กับสมาชิกในครอบครัวอาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวอย่างเดียวก็ได้ครับเพื่อนร่วมงานก็ได้เพื่อนที่โรงเรียนก็ได้ใครก็ได้ครับช่วยเหลือคนรอบข้างด้วยกันถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรา
ครับ
มีความสัมพันธ์ที่ดี
ฮะ
ถ้าเราช่วยกันคนก็จะป่วยน้อยลงนะครับ
ครับเอาเป็นว่าถ้าเข้าใจกันมากขึ้นในโอกาสที่จะป่วยมันก็จะเหมือนกับเป็นการป้องกันส่วนหนึ่งไหมคุณหมอฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็ เข้าใจรับฟังซึ่งกันและกันมันก็ช่วยลดอาการเจ็บป่วยไปได้เยอะมากเลยครับ
ครับครับเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยรบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์วรโชติพิทยสุนนท์นะครับในฐานะโฆษกกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ผมมีตัวเลขนิดหนึ่งคุณผู้ฟังครับ ตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่าสถานการณ์การเจ็บป่วยทางสุขภาพจิตของคนไทย อย่างที่คุณหมอบอกช่วง 6-7 ปีมานี้เนี่ย เพิ่มสูงขึ้น2เท่าเลยนะครับ แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกเนื่องจากว่าคนที่มีความรู้ความเข้าใจ ว่าการเป็นมีปัญหาทางจิตเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวใช้คำนี้ดีกว่ามันรุนแรงไปมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจครับและต้องได้รับการรักษาอย่างถูกต้องก็เลยมีคนเนี่ยเข้ามาพบจิตแพทย์เพิ่มมากขึ้นนะครับเลยทำให้เกิดภาวะคอขวดขึ้นมา ปัจจุบันนี้จิตแพทย์ 1.25 คนอันนี้เป็นตัวเลขนะครับคุณผู้ฟังครับ 1.25 คน ต่อประชากร 100,000 คนซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกกำหนดเอาไว้คือควรจะมีอยู่ที่ 1.7 คนต่อจำนวนประชากร 100,000 คนเป็นอย่างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้ก็ฟ้องแหละครับว่าน่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของการ ไปพบแพทย์เพราะฉะนั้นเราควรจะทำ แบบสอบถามหรืออาจจะเรียกว่าเป็นแบบประเมิน สุขภาพจิตในเบื้องต้นก่อนนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า mental health check in ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังสามารถที่จะ เข้ามาใน Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าทดสอบสุขภาพจิตก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเองว่าควรจะต้องทำอย่างไรบ้างข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ตอบตามตรงนะครับอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดและจะรู้ว่าเรามีปัญหาหรือว่ามีความเสี่ยงหรือไม่อย่างไรนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับขอไปครับช่วงเล่าขานนะครับ ไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ธนาคารให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.96 ต่อปีเนี่ยนะครับ คำถามคือว่า 1.96 ที่ว่านี้เนี่ยถ้าเกิดเอาไปเทียบกับเงินฝากประจำ จะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่คำตอบคือร้อยละ 2.30 ต่อปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ